สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ GOPA กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปนะคะ ในวัยที่เรายังเล่นกล้องกับฟิล์มกันเลยนะคะ เอ๊ะ แต่วันนี้นะคะ บีนไปไหนเนี่ย เฮ้ยบีนเป็นขาวดำไปอย่างนั้นย้อนยุคอ่ะ
เดี๋ยวอะไรเอ้ย
บีนไปทำอะไรมา
เอ้ยโหจริงด้วยอะไรมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นงั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วย
ไงครับ โอ้โห แค่แตะก็มีสี
โอ้
เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
ราศีต่างๆขึ้นมาเลยนะคะ
โอ้ยเมื่อกี้สงสัยเดินออกมาจากร้านครับข้างใน ข้างในเขาแบบว่าขายฟิล์มขาวดำอะไรเงี้ยใช
ย้อนยุคใช่ไหม่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในยุคนั้นนะคะก็คงจะชอบเพราะว่าเราจะได้เหมือนย้อนอดีตอีกกัน
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าภาพที่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์มเนี่ยมันเหมือนกับว่าเก็บความทรงจำไว้ได้ดีนะคะ
ครับผม
เป็นร้อยร้อยปีเลยทีเดียว
ใช่แล้วยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มเนี่ยมันจะมีมนต์เสน่ห์ยังไงตามบิงกับพี่ปุ๋ยไปครับ
อืม ค่ะ เชิญค่ะ
ตามมาครับ พี่ปุ๋ยครับคุณผู้ชมครับเชื่อบีมเปล่าว่าเดี๋ยวถ้าเราสองคนเดินเข้าไปในร้านนะ
ค่ะ
ตัวเราจะกลายเป็นขาวดำพี่
โอ้ยจริงดิ
อ่ะไม่เชื่อลองดูครับ
ต้องลองนะ
ลองดู
น่าน่ากลัวไหมบีน
ไม่น่ากลัวเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วพี่ครับ
เอาละนะ หนึ่งสอง
สองสามไปครับ เป็นไง
เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไง
สีหายไปแล้ว
เฮ้ย
แน่ๆเป็นไงคุณผู้ชม
มีลูกเล่นลูกเล่น โอ้ย
เรียบร้อยขาวดำเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเป็นไง
ค่ะ อืม
พี่ปุ๋ยนี่ นี่มันสายของกล้องนี่มันสีอะไรบ้างเนี่ยพี่
มันเลย ดูไม่ออกเลยอ่ะ
เอออย่างงี้ กล้องมือถือมันมีสีครับ
ไง อ่า
เดี๋ยวใช้กล้องมือถือบินถ่ายอ่ะเดี๋ยวเราลองถ่ายดูครับ
อ่ะ อ่ะลองดู
เห็นไหมพี่ปุ๋ยมันมีสีนี่
เฮ้ยจริงด้วยงั้นเรากลับไปสีกันเถอะ
เออโลกมันต้องมีสีจริงแล้วล่ะ
มันดู มันดูอื่นๆ
<laughs> แต่พี่เราลองกลับไปเป็นสีจริงกันครับเดี๋ยวเซลฟี่ดู
นี่ไง
หนึ่งสองสาม ปึ๊บมาแล้วสีมาแล้ว
อ่า ยังสวยความสวยยังอยู่ค่ะ
สดใสระเริง <laughs> ร้านมันอาร์ตมากเลยนะเนี่ย
อ๋อพี่ชอบเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบงานศิลปะ
อืม อ่า
ค่ะและยิ่งที่นี่นะคะเขาสนับสนุนงาน
ครับ
handmade ที่เป็นฝีมือคนไทยศิลปินไทยอย่างเงี้ยโอ้โหเราต้องส่งเสริมคนไทยเลยค่ะ
อื ม ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ร้านก็อาร์ตขนาดนี้ศิลปินส่งเสริมคนไทยศิลปินไทยขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากเจอเจ้าของร้านแล้วพี่
เจ้าของร้านนี่เรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยเพราะ <chuckles> ใช่
ตัวพ่อตัวแม่เลยนะ ตัวพ่อตัวแม่เลยนะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะอยากรู้จักเจ้าของร้านแล้วครับไปเจอเจ้าของร้านดีกว่าพี่ไป
ค่ะ ดีค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ที่นี่นะคะเขามีจำหน่ายฟิล์มถ่ายรูปหลายชนิดเลยค่ะ ทั้งฟิล์มสี สไลด์ ฟิล์มขาวดำ ฟิล์มโพลารอยด์แบบต่างๆมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ล้างฟิล์ม น้ำยาล้างฟิล์ม กระดาษอัดภาพ อุปกรณ์จัดเก็บฟิล์ม กล้อง กล้องนี้ก็มีทั้งกล้องฟิล์มแล้วก็เครื่องสแกนฟิล์มด้วยค่ะ อุปกรณ์เกี่ยวกับกล้อง แบตเตอรี่กล้อง บริการล้างและก็สแกนฟิล์ม ใครที่เก็บฟิล์มเก่าเอาไว้นะคะ แล้วไม่อยากให้เป็นฟิล์มเก่าที่เก่าเก็บ หรือว่าสูญหายไป หรือบางทีเนี่ยเก็บไม่ดีฟิล์มอาจจะชำรุดไปนะคะ ก็ขอแนะนำว่าที่นี่ค่ะ เขามีบริการสแกนฟิล์มให้ด้วย เป็นการเก็บความทรงจำจากอดีตในรูปแบบของดิจิทัลนะคะ มุมหนังสือก็มีนะจ๊ะ ขอบอก มีทั้งนิตยสารนำเข้าแล้วก็ในเมืองไทยค่ะ งานแฟชั่นก็มีค่ะ ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ งานทำมือแล้วก็เซรามิกด้วยค่ะ เครื่องเขียนก็มีจ้า ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ความงาม เรียกว่าครบจบในที่เดียวเลยล่ะค่ะ ที่บรรยายมาเนี่ยแค่โซนเดียวนะคะ ยังมีอีกสองโซนค่ะ เดี๋ยวให้คุณนุ่นเจ้าของร้านแนะนำเองดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับพี่นุ่นแล้ว
ใช่หลังจากที่เราได้ไปโพสต์กันสวยๆนะคะ
แล้ว
แล้วเริ่มเริ่มต้นมายังไงคะร้านนี้
โอ้
ก็คือแฟนนุ่นไปเจอกล้องของคุณพ่อ
ครับ
ค่ะ
สักเจ็ดปีที่แล้ว
เฮ้ยเหมือนเหมือนหนังซีรีส์เกาหลีเลย
ย้อนย้อนย้อนกลับไป flashback กลับไปเจ็ดปีที่แล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ฟิล์มยังไม่บูมเท่าตอนนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ประมาณนั้นเจอกล้องคุณพ่อแล้วก็หยิบมาเล่น แล้วก็พยายามหาซื้อฟิล์ม ซึ่งก็ยังไม่ค่อยมีขาย
อืม
อืม
ก็ได้ทั้ง
<laughs> หายากครับ
ใช่หาในไทยแล้วก็ import มาจากต่างประเทศเองเลย
อ่า
แล้วก็เหลือ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยจำหน่าย
อื
ก็เลยเริ่มแบบ
ม
อืม
มีคนรู้
อืม
ต้องการและ community
อ่
อื
ค่อยๆเกิดขึ้น
า
ม ค่ะ
แล้วเดิมก็คือทำที่บ้านตัวเอง
อืม
จนมันแบบลูกค้าเริ่มเยอะ
อืมอืม
อืม
ก็เลยย้ายมาตรงนี้มาที่ตัวเองมาปลูกเป็น
อืม
shop
อืม
แล้วก็ชวนเพื่อนที่เป็นชอบกาแฟ
อืม
passion เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อ่า
นี่ก็ passion มากมาเปิดร้านกาแฟอยู่ด้วยกัน ก็นั่นแหละค่ะสืบเนื่องจาก passion ล้วน
อื
ค่ะ
ๆแล้วก็ความเป็นฟิล์มมันก็อนาล็อกมาก
ม
แล้วมันก็เก็บได้แบบ
อืม
ร้อยปี
อื
อ๋อ
ไม่มีเสียตัวเนื้อฟิล์มเนี้ยค่ะ
ม
อ่ะร้อยปีเนี่ยมีข้อแม้นะไม่ใช่แบบว่าบ้านน้ำท่งน้ำท่วมแล้วมันจะอยู่ได้ <laughs> ไม่ใช่นะคุณผู้ชม
ค่ะแต่จริงๆแล้วฟิล์มในโลกเนี้ยมันยังมีอีกเยอะอีก
อืม
ยังผลิตอยู่ใช่ค่ะยังผลิตอยู่
หลายชนิดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจว่าเลิกผลิตไปแล้วโกดักเจ๊งอะไรเงี้ย
อืม
เออเนี่ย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 ถ้าความความคิดส่วนตัว
ไม่ค่ะ
ยังยังเข้าใจอย่างนั้นอยู่
คุณผู้ชม กำลังจะถามเลยว่าเฮ้ยโกดักเขาไปไหนแล้วเขายังอยู่หรือเปล่าเขาเจ๊งไปหรือยังอะไร
อืม
ทุกคนก็จะคิดอย่างนั้น
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่เหรอครับ
ก็คือทุกก็ยังผลิตอยู่ค่ะ
อ๋
อื
ใช่ค่ะ แต่เขาก็
ม
อ
ลดปริมาณการผลิต
อ่า
โกดักฟูจิแล้วก็จะมีพวกแบรนด์ที่เป็นขาวดำอีก
อืม เพราะว่าเห็นตอนนี้วัยรุ่นเขากลับมาเล่นกล้องกับฟิล์มแบบ
อืม
ใช่
นี้เนาะ
อืมอืม
ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้โตมาในยุค
ค่ะ อืม
ฟิล์มค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โตมาในยุคดิจิตอลเพราะฉะนั้นฟิล์มเป็นเรื่องพิเศษของเขา
อืม แล้วแล้วนอกจากนั้นยังมีเห็นมีอีกห้องทางด้านนู้นเป็นกาแฟใช่ไหมคะ
ค่ะ ด้านหน้าเป็นร้านกาแฟของเพื่อนค่ะที่
อ่า
อืม
ชื่นชอบการกินกาแฟมาก
อืม
ก็คือตัดสินใจลาออกจากงานมาเปิด
<laughs>
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ก็จริงจังแล้วก็คน
ยังตามตามหาความฝันครับอืม
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็เอ่อโอเคแบบเลือกคัดเลือก
อืม
Product ที่ดีมากมาใช้แล้วก็ราคาโอเคค่ะ
อืม
ไม่สูงเท่าในเมืองเพราะฉะนั้นคนก็จะติดกันเยอะมาก
อืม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 
อื
ครับผม
สายกาแฟต้องลองค่ะ
มค่ะ อืม
แต่จริงๆก็ถือว่าครบนะพอมีร้านกาแฟเข้ามาเติมเต็ม
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
มันก็จะสะทุกคนสามารถมาใช้ชีวิตในนี้ได้เกือบทั้งวันอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มานั่งจิบกาแฟ
อืม
อ่านผลงานที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
photobook
ใช
ค่ะ
แล้วก็อ่ะพอกำลังจะกลับปั๊บเดินช้อปปิ้งเรื่องของ
่ อืม
อ่ากล้องหรือว่าฟิล์มกลับบ้านโอ้เติมเต็มชีวิตได้
อืม เพราะฉะนั้นบอกคนที่บ้านเลยว่าถ้าหายไปไหนตามที่นี่ได้ แล้วก็รวมถึงห้องนี้
อ่า
ครับ
ค่ะห้องห้องนี้จะมีอะไรบ้างคะ เห็นมีมุมไอศครีม
ค่ะ
เออเนี่ย
ด้วย
อันนี้เป็นน้องใหม่ค่ะ
เออ
คือ
ค่ะ
ก็จะเป็นแกลเลอรี่ผลงานของตัวแฟนเองที่
ค่ะเดิมคือจะทำเป็นแกลเลอ
ครับ
ใช่
รี่
อ๋อทั้งหมดนี้คือแกลเลอรี่ที่ทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมที่ถ่ายอันนี้เป็นผลงานของคุณแฟนหมดเลย
นี่เป็นผลงานใช่ค่ะ ส่งประกวด
อ
อืม
เป็น street photo
ืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็คัดมาเป็นเซตแรกเจ็ดภาพ
อืม อืม
ไอศครีมนี่เป็นน้องใหม่ของที่นี่
ใช่ค่ะ
เออ
คู่กันคือเป็นแกลเลอรี่ด้วยนั่งกินไอติมด้วย
เออก็ถือว่าครบจริงๆนะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
กาแฟไอติม
ค่ะ
แกล photo gallery นะครับแล้วก็อ่ะแกลเลอรี่ตรงนี้ photobook แล้วก็ shop ที่เป็นเรื่องของฟิล์มแล้วก็กล้อง
ใช่แล้วก็ยัง
ค่ะ
อืม
มีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ
อืม
ค่ะ
หรือว่าใครแต่งตัวมารู้สึกแบบอยากถ่ายรูปไม่มีชุดเก๋ๆมีค่ะ
อืม อ่า
ยุคนี้โควิดแบบนี้ค่ะหลายคนประสบกับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ร้านกระทบไหมคะ
อือฮึ ค่ะ กระทบค่ะเพราะว่าค่อนข้างเป็นสิ่งของที่ใช้ยามท่องเที่ยวเนาะ
อืม
ใช
ถ่ายรูป
่ใช่ใช่
อืมค่ะ
ก็ไม่มีการท่องเที่ยวไม่มีการ
อืม
อืม
ก็เลยจะชะงักไปนิดนึงทั้งเรื่องแบบบริการด้านฟิล์มก็น่าจะกำลังจะดีขึ้นทุกอย่างนะคะสู้
อืมอืม
ปลอบใจตัวเองด้วย
<laughs> ชอบ
ๆปลอบใจตัวเองค่ะน่าจะ
ชอบคำว่าน่าจะกำลังจะดีขึ้น <laughs> ใช่ฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะผ่านไปค่ะ
อืม
อืมค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะเจ้าของ
ครับผม
ค่ะ
ร้านที่น่ารักมากเลยคุณนุ่นนะคะค่ะแล้วช่วงท้ายนี้อยากให้คุณนุ่นฝากร้านสักนิดหนึ่งว่าถ้าใครจะมามายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะถ้าใครสนใจเรื่องกล้องฟิล์มเรื่องฟิล์มและการล้างรูปนะคะและอื่นๆที่มีในร้านก็แวะมาได้เลยที่เมืองทองแจ้งวัฒนะซอยสามหรือ Google ชื่อร้านนะคะ Husband and Wife Shop ค่ะ
คุณผู้ชมนะครับถ้าชอบไลฟ์สไตล์ดีๆอย่างนี้เท่เวลา
ค่ะ
art art อย่างนี้นะครับหรือว่าชอบคลิปวิดีโอที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ชิคๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe กันด้วยครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้สัญญาณและทำพร้อมกันนะครับ
โอเค
หนึ่ง สอง สามโก
Go
ป้า
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพอเราพูดถึงเรื่องสีแล้วเนี่ยทางทิพยประกันภัยค่ะเขาก็มีประกันอยู่ตัวหนึ่งที่เข้ากับธีมในวันนี้มากๆเลยนั่นก็คือทิปเรนโบว์นั่นเองนะคะประกันตัวนี้เนี่ยเป็นประกันที่เอาใจกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อย่างแท้จริงเลยค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่คุณจะสามารถใช้คำนำหน้าด้วยคุณนะคะโดยไม่ต้องสนใจเลยว่าจะเป็นนายนางนางสาวไม่สนใจเรื่องเพศกำเนิดเลยทีเดียวค่ะและเลือกมอบสิทธิ์และผลประโยชน์ให้กับคู่รักคู่ชีวิตได้โดยไม่ต้องสนใจเรื่องเพศและไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดด้วยนะคะถ้าสนใจประกันตัวนี้นะคะก็โทรไปสอบถามได้เลยที่ หนึ่งเจ็ดสามหก ค่ะ
ใช่ค่ะและที่ชอบนะคะเพราะว่าเขาสนับสนุนงานคนไทยศิลปินไทย
อะไรวะ
กูอะไรคะ
กุ๊กกูกุ๊กกู กุ๊กกู พอดีเลย
น่ารักเหรอ
ผมไม่อยากขายของเลยจริงๆนะแต่พี่ปุ๋ยเขาบังคับ เบื่อเนี่ยบังคับให้ขายเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Banana Story Ball อะไรไม่รู้ ไม่ได้ขายของเนี่ยไม่ได้ขายของ ไม่ขายของแต่อร่อยอร่อยจริงนะแต่ไม่ได้ขายนะ Banana Story Ball นะ